ครับ นี่เลย อันนี้คือ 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 สีลมยี่สิบป่ะ ใช่ใช่ใช่นี่ไง สีลม สีลมซอยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในดีกว่านะทุกคนว่ามีอะไรกินบ้างนะฮะ เราก็จะแบบดูบรรยากาศกัน เฮ้ย อ๋อ อันนี้เป็นแบบแกง ข้าวแกงนะครับ ขนม ขนมหวาน นมหวานเต็มเลย นมหวานเต็มเลย โอ้คนเยอะด้วยนะเนี่ยข้าวแกง ข้าวกงข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ เดี๋ยวขอเดินดูด้านนี้ก่อน คุยรถมา เดี๋ยวหลบรถก่อน อุ้ย ไก่ มา ไก่ อุ้ยเนี่ยเต็มเลย อ๋อเขา มาเที่ยวกัน นี่สลับเตา อ๋อนี่มีร้านกาแฟด้วย นั่งดื่มกาแฟตรงนี้ได้ บะจ่าง อ๋อ เหมือนเขามีแบบว่าไกด์อะไกด์จะพาแบบมาดู ของต่างๆน้ำสมุนไพรเฮ้ย <laughs> น้องแมวน้องแมวยักษ์ อ่า นู่นเดินยาวไปนู้นเลย ในสีลมยี่สิบนะครับ เนื้อหมู ข้าวโพดสิบห้าบาทนะฮะ เดี๋ยวขอเดินเดินชมวิวกันก่อนนะนี่มีร้านข้าวด้วย กับข้าวนะครับ ใครอยากกิน ข้าวอะไรก็มาด้านนี้ได้ เดี๋ยวลองเดินดูก่อน ข้าวต้มมัด ทุกคนเยอะอยู่นะเนี่ย อุ้ย อุ้ยขนมครกสิงคโปร์ ทำไม ซอยนี้เป็นซอยแบบว่า ซอยหวานๆนะ <laughs> ขนมหวานเยอะมาก เป็นซอยหวานๆอุ้ย ลูกชิ้น นี่ ขนม น่าชิมน่ากิน อันนี้เป็นน้ำนะครับ น้ำธัญพืชต่างๆหรือว่าจะมีผัดหมี่ผัดไทย หมู โอ้ดูคน อุ้ยซอยนี้แบบว่าคึกคืนไปด้วยการขายสินค้าผู้คน มากมายหลายสิ่ง เห็นนะ ของขาย เออเพลินเนาะ อ่าตลาดซอยยี่สิบนะครับ อืม เฮ้ยนี่ก๋วยเตี๋ยวหมู ทำไมคนกินเยอะอ่ะ อุ้ยแต่น่ากินจังเลยอ่ะก๋วยเตี๋ยวหมู ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะทอด อ๋อคือฝรั่งก็มาเยอะคนจีนก็มาเยอะ นี่ก็ประมาณแบบ เก้าโมงถ้าสักประมาณสักสิบโมงเขาก็น่าจะ ตลาดก็น่าจะวาย ขนมปัง
哎，你昨儿买肉那家你看着了吗？没有，没看着是吧？就那家是吧？
อันนี้คือแบบธัญพืช